สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกระทงใส่ขนมตาล ให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการแบบง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดใบตองนะครับ แล้วก็ลูกแม็กเบอร์สิบ แล้วก็ตัวแพทเทิร์น แพทเทิร์นตัวนี้เราจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใช้รูปทรงขนาดไหนนะครับ ตัวแพทเทิร์นที่เราใช้มีสองขนาดนะครับ มีขนาดยาวกับขนาดสั้น ขนาดยาวก็จะมีความกว้าง สาม นิ้ว ความยาวอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ ส่วนแพทเทิร์นอันสั้นนี่จะใช้ความกว้าง สาม นิ้ว ความยาว สี่ นิ้ว ตัวแพทเทิร์นที่เราใช้จริงจะเป็นตัวที่มีความกว้าง สาม นิ้ว ยาว สี่ นิ้ว จะเป็นตัวที่เราจะกำหนดขนาดของ กระทงที่เราจะใช้จริงนะครับ ส่วนตัวยาวนี้จะไว้ใช้สำหรับใบตอง ใช้ถ้าเป็นใบตองยาวๆ เราจะใช้แพทเทิร์นตัวนี้ ส่วนเศษๆใบตองที่เราเสียดายสั้นๆ เราก็จะใช้แพทเทิร์นตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้แพทเทิร์น ตัวยาวสำหรับใบตองที่มีความยาวนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ตัดได้เลย เมื่อเราวัดได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดใบตอง เราสามารถซ้อนๆกัน สามสี่ ใบได้เลยนะครับ ตัดตามเส้นตามแพทเทิร์นที่เราวัดไว้เลยได้ครับ ส่วนใบตองสั้นๆที่ความยาวของแพทเทิร์นเราไม่สามารถวัดได้ครับ เราก็ใช้ แพทเทิร์นตัวเล็ก ทำเหมือนกันนะครับ คือเมื่อเราได้แล้วเราก็สามารถนำใบตองซ้อนๆกันหลายๆใบเพื่อที่จะ ตัดทีเดียวได้เลย เราก็ตัดตามรอยแพทเทิร์นที่เราวัดได้เลยครับ เราก็จะได้แพทเทิร์นสองขนาดครับ ในการเย็บกระทง ใบตองที่มีความยาวเราสามารถพับครึ่ง แล้วเย็บกระทงตามรูปทรงที่เราต้องการได้เลย ส่วนใบสั้น เราก็ใช้ด้านหลังประกบกัน แล้วก็เย็บได้เลยครับ วิธีเย็บใช้มือข้างขวา นิ้วโป้งอยู่ข้างบน นิ้วชี้อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มือซ้ายคอยดัน ขึ้นข้างบน นิ้วโป้ง ดันลงข้างล่างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถบังคับด้วยมือซ้ายที่จะพับลงพับแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้แม็กเย็บ ทำเหมือนกันครับ มันจะได้รูปทรงตามที่เราต้องการนะครับ ลองทำดูนะครับ การที่เราลงมือทำเราจะรู้วิธีการจับมุม การบังคับทรงให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการครับ